ครับตอนนี้เรามาดูงานที่มหาวิทยาลัยอินสบรุกนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นคณะเทววิทยา Theologie Fakultät นะครับ ซึ่งก็จะมีโบสถ์อยู่ข้างในด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูสิครับว่ารู้สึกเปลี่ยนแผนละนี่ก็เป็นร้านขายหนังสือครับ ก็เป็นที่ศูนย์หนังสือนะครับ ก็มีหนังสือเรียหลังเยอะแยะเลย ข้อเสียก็คือเป็นภาษาเยอรมัน อ่านไม่ออกก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคณะวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยอินสบรุกเป็นอาคารสี่ชั้น Thank you. โดโม
ดูในคณะการจัดการนะ
คณะการจัดการ Center Management Center
นี่ตรงที่
อ่า
ห้องสมุดข้างบนนะ
ใช่ใช่
อ่ามาห้องสมุดข้างบนแต่เป็นคณะสังคมนะนี่
นี่ก็เป็นคณะการจัดการที่ถ่าย
อันนี้คณะสังคม
ภาพเมื่อสักครู่นี้
ห้องสมุดน่าจะเข้าดูห้อง
เขาดาวเขาดาว
เขาดาว
กีฬามหาวิทยาลัย